สวัสดีค่ะเชฟอ้วนสวัสดีครับมื้อนี้เชฟอ้วนจะมาอ่อมไก่ใส่หยวกกล้วยให้เบิ่งเนาะจ้ะนี่ไก่เฮาก่อนอื่นเฮาก็จะคั่วไก่ก่อนนะจ๊ะเอ่อคั่วไก่อ่อมไก่ใส่หยวกกล้วยเมนูแซ่บเลยพริกแกงเฮาก็มีตะไคร้หอมแดงพริกแห้งเกลือแค่นั้นนะจ๊ะตำพริกแกงอ่อมบ้านเฮานะจ๊ะเนาะแกงไก่อืมน้ำปลาร้าลงไป
แถมแถม
พริกโอเคเชฟอ้วนอร่อย <laughs> แล้วก็ใส่ชูรสอันนี้ก็ใส่ข้าวคั่วนะจ๊ะคนคนคนน้ำปลาเราเอาไว้ใส่ทีหลังนะจ๊ะถ้าเกิดว่ามันบ่เค็มเราจังใส่ถ้ามันเค็มแล้วเราก็จะบ่ใส่นะจ๊ะเพราะว่าน้ำปลามันเติมทีหลังได้นะจ๊ะทีนี้ก็หอมมากหอมข้าวคั่วทีนี้เชฟอ้วนก็จะคั่วนะจ๊ะจะคั่วไก่หอมคนไปเรื่อยๆเลยหอมมากหอมข้าวคั่วไหมสูตรนี้ทำแล้วจะอร่อยมากเพราะเราต้องคั่วไก่ก่อนนะจ๊ะ บึงหน้าเชฟอ้วนยิ้มเป้ย <laughs> เชฟอ้วนนี่จะจะเว้าบ่เก่งบ่คือพ่อได้พ่อเราผัดปลาไหลมื้อนั้นเราเว้าไปนำเฮ็ดไปนำเลยเนาะจ๊ะเชฟอ้วนเงียบยิ้มอย่างเดียวส่วนอันนี้ก็จะเป็นผักของเรานะจ๊ะก็จะมีหอมแล้วก็ใบแมงลักแล้วก็ใบมะกรูดนะจ๊ะเนาะหอมข้าวคั่วป้าอ้อยซื้อหยวกมาสามถุงก็เลยต้องแกงใส่หม้อนี้นะจ๊ะมันจะได้ใหญ่ๆ ไม่รู้จะเผ็ดไหม พริกเหนียว ต้องเอาไปตากแดด มันถึงจะกรอบ ตำยากมาก โขลกยาก บึ้งบึ้งอายทวนทวนขึ้นแล้วเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็คั่วไปเรื่อยๆจนไก่สุกแล้วเรา ค่อยนี่นะจ๊ะ เชฟอ้วนทำอะไรก็อร่อย จะเหมือนกับที่เราปรุง ปรุงอะไรนะ ไก่ ไก่ใต้น้ำเหรอวัน หรือแกงคั่วไก่ คั่วไปเรื่อยๆ จนมันแห้ง หอมมาก อยากให้พี่น้อง เอฟ ซี มาอยู่ใกล้ๆเด้เนาะจ้ะ กลิ่นนี่หอมถ้วยๆเลย <laughs> กลิ่นหอมมาก ป้าอ้อยอัดคลิปตอนนี้มื้ออื่นเช้าป้าอ้อยจั่งสิได้อัปโหลดลงเนาะจ้ะ ป้าอ้อยคิดว่าหั่นตอนน้อยแล้วมันก็ยังใหญ่อยู่เด้เนี่ยนะ อืม หอมข้าวคั่ว ไก่สุกแล้วเราก็ ชิมได้นะจ๊ะ ตอนนี้ยังไม่สุก โอเคน้ำไปแล้วก็ปิด สี่ พอ ปิดฝาเลย มันเดือดแล้วค่อยเราเอาหยวกลง หม้อของเราก็เริ่มเดือดแล้วเนาะจ้า ต่อไปก็จะได้เอา หยวกลงเนาะจ้ะ ต่อไปแล้วก็จะใส่หยวกเนาะจ้ะ นี่ แกงหยวกหม้อใหญ่ กินได้หลายคนนะจ๊ะ หม้อนี้ร้อยห้าสิบห้าบาท กินกันได้เช้าเที่ยงเย็นเลยนะ ร้อยกว่าบาท แต่ทำแกงได้หม้อใหญ่มาก พอแล้ว ว้าวว้าวเดี๋ยวหยวกเรามันยุบลงไปมันก็จะไม่นี่นะจ๊ะ มันก็บ่เยอะหรอก จะพอดีกันกับไก่แหละ ว้าว หยวกจุจุ แกงทุกครั้งหยวกไม่มี หยวกน้อย รอบนี้หยวกจุกจุก ป้าอ้อยก็นั่งพันเอาใยมันออกอยู่เด้จ้ะ แต่มันก็บ่เบิด หยวกกล้วย ตัดแล้วมันเป็นใย นี่เนาะจ้ะ เดือดปุ๊บๆแล้ว ต่อไปเราก็จะใส่หอม ขั้นตอนสุดท้ายเนาะจ้ะ เอาหอมโรยลงไป เดี๋ยวเชฟอ้วน เบิ่งหน้าเรา เราหอน <laughs> เหงื่อ หม้อแกงเราเดือดปุ๊บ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  มาเด้อจ้ะ เอฟ ซี ทุกคน มากินอ่อม อ่อมไก่ใส่หยวกกล้วยกับป้าอ้อยกับเชฟอ้วนเนาะค่ะเนาะ สีสัน หน้าตา มันไม่เผ็ดเท่าไหร่เนาะจ้ะ มันจะอ่อนเผ็ดไปหน่อยนึง ก็กินขนาดนี้ก็โอเค พอแล้วเนาะจ๊ะ สำหรับหม้อนี้แกงของเรา จ้า สำหรับคลิปนี้ป้าอ้อยกับเชฟอ้วนก็ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะเนาะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ป้าอ้อยกับเชฟอ้วนด้วยค่ะเด้อ สำหรับคลิปนี้ป้าอ้อยก็ไปละจ้า สวัสดีค่ะ เชฟอ้วน สวัสดีค่ะ